ตำนานเกี่ยวกับพญานาคราช 3 ตน วัดมรุกขนคร จังหวัดนครพนม ครั้งหนึ่งหลวงปู่คำพันธ์เจ้าอาวาสวัดธาตุมหาชัย ท่านได้มาอบรมพระภิกษุสามเณรที่วัดแห่งนี้ หลังจากอบรมเสร็จ ท่านได้เดินไปที่ต้นประดู่ใหญ่ที่อยู่ภายในวัด ยืนสงบนิ่งแล้วพูดว่า ที่ต้นประดู่ใหญ่นี้มีพญานาคราช 3 ตน เฝ้ารักษาและให้การอุปถัมภ์วัดอยู่ ขอให้สร้างพญานาคราช 3 ตนล้อมต้นประดู่ไว้ โดยช่วงระหว่างก่อสร้างนั้น มีช่างคนหนึ่งได้ฝันเห็นชีปะขาวร่างสูงใหญ่ 2 ครั้ง ครั้งแรกมาบอกว่าต้องสร้างให้ดีแล้วก็ต้องทำให้สวยนะ ครั้งที่สองก็ยังฝันเห็นชีปะขาวคนเดิม มาบอกว่ามีจุดก่อสร้างที่บิดเบี้ยวให้แก้ไข หลังจากตื่นขึ้นก็ไปตรวจสอบ พบว่ามีจุดบิดเบี้ยวอย่างที่ฝันจริงๆ หลวงปู่คำพันธ์ยังบอกอีกว่า บริเวณภายในวัดนี้เป็นสถานที่อาศัยของพญานาคราชหลายตน ที่คอยมาบูชาและปกปักรักษาพระบรมสารีริกธาตุภายในวัด อีกทั้งท่านยังแนะนำให้วัดจัดเป็นสถานปฏิบัติธรรม โดยจัดขึ้นทุกเดือนมกราคมของทุกปี ท่านใดอยากทำบุญกับวัดมรุกขนคร เชิญได้เลยนะครับ ผมและทีมงานได้นำบัญชีของทางวัดโดยตรงมาไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว อนุโมทนาบุญด้วยครับ